เดี๋ยวเรามาดู feeling ตอนขับกันบ้างนะครับ เผื่อหลายคนอยากดูนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Revo Gear ธรรมดานะปี 2020 นะครับผมคันนี้มาจัด remap สเต็ป 5,500 นะครับคันนี้ลูกค้าเคยจูนที่มาก่อนนะแล้วก็มีปัญหาหลาย ๆ อย่างพังนะก็เลยแบบไปคืนไฟล์เดิมแล้วก็มาจัด remap ใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งรถเดิมๆก่อนนะครับอันนี้คือเดิมๆก่อนจูนนะครับผมเรามาดูกันว่า feeling จะเป็นยังไงนะฮะผมจะ test speed ก็คือจะ test เท่า ๆกันนะก่อนจูนหลังจูนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผม ก็รอบ 2,500 3,000สับสามเดิมๆก็ยังเอียดได้นะครับผม ถ้าตื้อเมื่อไหร่ก็จะสับทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ test แบบเดิมๆแบบลงเนินให้ดูเลยนะครับ โอเคครับ test แค่ประมาณ160นะครับ ของเดิมก็ถือว่าขึ้นดีพอสมควรอยู่นะครับอันนี้ก็คือเดิมๆโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งหลังจูนว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราจูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งหลังจูนกันนะว่าสเต็ป 5,500 เนี่ยจะวิ่งดีมากแค่ไหนนะครับ ก็รอบ 3,000 นะครับ 2,500โอเคครับผม ให้รถเข้าไปก่อนนะครับ ก็เราจะเห็นว่าอัตราเร่งดีกว่าเดิมแน่นอนนะผมแต่เมื่อกี้จะกดปลายให้ชมกันว่าเนี่ยมันทะลุ200นะครับ สเต็ปนี้ใครสนใจติดต่อได้นะครับ สับสามเกียร์สบาย โอเคครับผม